ญาติโยมทั้งหลาย เราเกิดมาแต่ละคนในโลกนี้ ก็จะมีพ่อมีแม่เป็นผู้ที่ให้เลือดเนื้อให้ทรัพย์สมบัติ ให้วิชาความรู้ ท่านก็เลี้ยงเรามาเต็มที่ เมื่อเรากินไม่ได้ก็พยายามป้อน เราป่วยก็พยายามเอาให้รอด
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
เมื่อพอเดินได้พอรู้จักความได้เรียนได้ก็มอบส่งให้ครู เป็นผู้ดูแลเป็นครูคนที่สอง ฉะนั้นพ่อแม่เขาจึงว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณมาก
แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ
ต่อให้นั่งถ่ายยืนถ่ายบนบ่าเราทั้งสองข้าง ตลอดทั้งชาติพุทธเจ้าตรัสว่าก็ยังไม่สามารถตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ ฉะนั้นพ่อแม่เปรียบเสมือนดวงจันทร์มีดวงเดียวในโลก เหมือนดวงอาทิตย์มีดวงเดียวในโลก ผู้ที่ให้ชีวิตเรา เราเคยสร้างบุญกับเขามาหลายภพหลายชาติ
โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงข้าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
ฉะนั้นคนไหนรักพ่อรักแม่จะมีความเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่ลูกจะต้องทำมีสี่ห้าข้อด้วยกัน คือหนึ่งต้องเลี้ยงตอบแทนท่าน ทำงานแทนท่าน ทำกิจการดูแลกิจการแทนท่าน รักษาวงศ์ตระกูลไม่ให้เสื่อม และข้อสุดท้ายเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วต้องทำบุญให้ท่าน บางทีท่านจากไปแล้วตัวท่านก็ยังอยู่ที่เราก็คือร่างกายเราเนี่ย พ่อแม่ให้มา ก็เหมือนว่าท่านยังไม่ตาย เราจะต้องทำ สิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จก็คือพ่อแม่ได้ชื่นใจด้วย เหตุนั้นลูกๆทั้งหลายเนี่ย ก็จะต้องมีความรัก ต้องทำตนให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะม มีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม
คนในมีบุญมากก็จะได้อยู่เป็นพ่อเป็นแม่ บุญมากก็จะได้ปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย มีบุญมากขึ้นไปอีกก็จะได้เห็นชวดเห็นหลานเห็นเหลน ฉะนั้นจงรักษาความดีเพื่อลูกหลานเราจะได้มีความเคารพรักนับถือเรา เราเองก็จะได้เป็นร่มโพล่มไทรให้เขา ได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองแก่เขาให้ศีลให้พรเขา
หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
ฉะนั้นเราเกิดมาในโลกนี้ก็อยู่กันชั่วคราว ชื่นชมเขาก็ชั่วคราวแค่นั้น เหตุนั้นสิ่งที่ต่างๆเราสู้งานต่างๆเพื่อลูกหลานเราเนี่ยเป็นกำลังใจให้เรา ฉะนั้นชวนเขาทำความดี ชวนเขาสวดมนต์ ชวนเขา นั่งสมาธิ แนะนำเขาในสิ่งที่ถูก ชีวิตครอบครัวเราเราตายไปแล้วเขาจะดูแลเราจนกระทั่งตายนั่นแหละ เจริญพร